สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะพี่อ้อ ยุภารักษ์จันมณีนะคะวันนี้พบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยเลยกับในส่วนของการนำบทเพลงต่างๆนะคะมาเล่นแล้วก็มาถ่ายทอดในส่วนของการแทรกแทรกไปด้วยในเรื่องของการแนะนำนะคะในเรื่องของการเล่นกีตาร์สำหรับผู้หญิงด้วยแล้วก็รวมไปถึงว่าเทคนิคต่างๆที่สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันด้วยที่ตรงนี้นะคะวันนี้นะวันนี้พี่อ้อจะนำงานเพลงอะไรมาเล่นสู่เพื่อนๆได้ฟังกันมีมีอยู่วันเมื่อวานนี้พี่อ้อเจอเจอในส่วนของพอดีพี่อ้ออยู่ที่อุบลราชธานีนะคะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอุบลราชธานีรวมถึงว่าเป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะ ที่คลื่นอุบลราชธานีด้วยนะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า Big Station นะคะในนามของพี่อ้อ ยุภารักษ์จันมณีด้วยเหมือนกันแล้วก็จะเจอกับ ในกลุ่มของวัยรุ่นค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็มีมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เมื่อวานนี้ทราบข่าวแล้วก็จะรู้สึกว่าเสียใจมากๆเลยเพราะว่าแนะนำเขาไม่ทันนะคะก็เป็นประมาณว่าในเรื่องราวของ ปัญหาในเรื่องของชู้สาวในสมัยที่กำลังเรียนอยู่ปรากฏว่ามีเพศสัมพันธ์กันก่อนวัยอันสมควรนะคะแล้วก็ ปรากฏว่าต้องออกจากโรงเรียนกลางคลันอะไรประมาณนี้นะคะก็จะปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นต่อเนื่องเสมอเลยสำหรับสังคมไทยในปัจจุบันด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้พี่อ้อเลยหยิบยกงานเพลงนี้นะคะมาฝากเพื่อนๆด้วย สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะ ดูได้แล้วก็ถามว่าความรักบนโลกใบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะรักกันแค่เป็น ในเชิงของชู้สาวอย่างเดียวมันมีความรักความรักในรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าความรักระหว่างครอบครัวหรือว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะอยากฝากงานเพลงนี้เตือนสติเยาวชนทุกๆคนที่กำลังฟังเพลงนี้ของพี่อ้ออยู่พี่อ้อหยิบยกงานเพลงรอยจูบบนฝ่าเท้ามาฝากค่ะ
เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบนจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้าน้อยน้อยเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท้าฟ้าหอย เทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต จะเป็นอย่างไรใครก็ไม่อาจห้ามเจ้า ดีชั่วเก่งกล้ามีการศึกษาสวยโก ลืมตัวบอยบินเมื่อมั่งมีใหญ่โต โอหังยโส คุยโวโออวดดี จะเป็นอย่างไรใครก็ไม่อาจห้ามเจ้า เพื่อนฝูงหนุ่มสาวเมื่อได้ฟังเพลงนี้ก็มองตรงฝ่าเท้าก่อนคิดจะทำชั่วดีสองตีนของเจ้านี้และที่พ่อแม่เคยจูบมัน ยังจำได้ไหมใครเคยพร่ำสอนยามเจ้าจะนอนใครกล่อมให้หลับฝัน ใครคอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วัน ใครทนราวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดี พ่อแม่ก็ภูมิใจ ถ้าเจ้าเป็นผู้ร้ายคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้า แล้วสิ่งใดเล่านาที่เจ้าจะหามาตอบแทน เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้า น้อยๆเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอย เทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต จะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าเติบโตใหญ่ ดีชั่วเก่งกล้ามีการศึกษาสวยโก ลืมตัวบอยบินเมื่อมั่งมีใหญ่โต โอหังยโส คุยโวโออวดดี จะเป็นอย่างไรใครก็ไม่อาจห้ามเจ้า เพื่อนฝูงหนุ่มสาวเมื่อได้ฟังเพลงนี้ ก็มองตรงฝ่าเท้าก่อนคิดจะทำชั่วดี สองตีนของเจ้านี้และที่พ่อแม่เคยจูบมัน ยังจำได้ไหมใครคอยพร่ำสอนยามเจ้าจะนอนใครกล่อมให้หลับฝัน ใครคอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วัน ใครทนร้าวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดี พ่อแม่ก็ภูมิใจ ถ้าเจ้าเป็นผู้ร้ายคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้า แล้วสิ่งใดเล่านาที่เจ้าจะหามาตอบแทน รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้า แล้วสิ่งใดเล่านาที่เจ้าจะหามาตอบแทน
จบไปแล้วค่ะเพื่อนๆคะรอยจูบบนฝ่าเท้านะคะที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ด้วยเหมือนกันเลยอยากจะฝากเตือนเยาวชนน้องๆเยาวชนที่อยู่ในสังคมนะคะเอ่อตอนนี้เรามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำก่อนเลยอย่าเพิ่งชิงสุกก่อนหามนะคะ มีหน้าที่ในส่วนของการเรียนรู้หนังสือเพื่อที่จะนำเอาความรู้เนี่ยแหละค่ะไปใช้ในส่วนของการที่จะแลกเป็นปัจจัยในส่วนของการทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตในอนาคตถ้าในส่วนของปัจจุบันวันนี้นะคะเรายังคงหลงระเริงอยู่กับสังคมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการมีคู่แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ก่อนก่อนวัยอันสมควรเนี่ยนะคะพี่อ้ออยากจะฝากเตือนน้องๆเยาวชนทุกคนเลยบอกว่าให้หยุดคิดนะคะแล้วก็เปิดเปิดเพลงนี้ฟังเพื่อเตือนสติด้วยเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่เป็นผู้ที่รักเรามากที่สุดนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมถึงญาติญาติของเราด้วยตั้งสติดีๆค่ะแล้วก็รวมถึงว่าหน้าที่ของเราตอนนี้มีอะไรทำอยู่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้คงจะต้องล่ำลานะคะในส่วนของการมอบความสุขผ่านคลื่นเสียงเพลงนะคะฝากเพื่อนๆด้วยเหมือนกันเจอกันในวิดีโอหน้านะคะพี่อ้อยุภารักษ์จันมณีลานะคะสวัสดีค่ะ